หมอลำเสียงวีหกนกพงศกรกล่าวสวัสดีครับผม
เข้าเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ เดี๋ยวหาที่ไม่มีแสงหน่อย ตรงนี้แสงเข้าแสงเข้า
มันแสงเข้า
แสงเข้า ย้ายย้ายย้ายเออโอเค ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่
เออโอเคอยู่
ได้ สวยเลย
กล่าวขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทุกๆท่านด้วย ขอบคุณพี่น้องจากทุกๆสถานที่ในค่ำคืนนี้ครับ
ได้ไม่มีปัญหาเลยลูก ไม่มีปัญหาเลยจ้ะน้องบีจัดไปเลย
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่5 ครับ
พอแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้เข้าใช่ไหมอิจฉาแล้ว
ขอให้แฟนๆมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับผม
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเราอิจฉาไงอ่ะนะหนึ่งสองสามสองสามทีละคนน่ะแม่แอนถอยออกไปหน่อยค่ะ อย่าไปเข้าเฟรมนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ ได้แล้วอ่ะโอเคได้อ่ะโอเค
ขอ
<laughs> เกือบไม่ถึงใช่ไหม
กรา บ
เอาพี่บีก่อนพี่บีก่อนโอเค
ขอบคุณ
ห นึ่งสองสาม่
ที ได้ร
หันึ่งสองสาม
บไอ อุ่นการุณจากแฟนเพล
ผลก่อนที่ ไอ้รังสิตพี่บีไม่ได้ไปแต่พี่บีฝากอะไรมา
ง
เออหอมหน่อย
ผม แสนชื
สุดยอดน่ารักมากค่ะ
่นใจ หายวังเว
ใครทีนี้ใครแม่ละตีใช่ไหมได้เลย
ง เมื่อแฟนเพลง
โอเค
ให้กำลังใจ
โอเค น่ารักมากค่ะ
นำใจ
โอเค ไปน้อง้จ้า
ไมตร
เออเอาแม่นางเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ี จากแฟนเพลงทุกที่
อ๋อโอเค เอาโอเคได้อยู่
ปิดไฟพอดี
ปราณี
อ่ะโอเคอ่ะ
หลั่งไหล
อ่ะแม่นางนี่ <laughs>
ผมขอ ฝากน้ำพงศกรเอาไว้
แม่นางรออยู่ค่ะแม่
ช่วยเป็นแรงใจ
โอ้ยคนรักลูกชายเนาะ
อย่างนี้เรื่อ
1 2
แม่นางรอ
ยไ
3 4
<laughs> อ่ะข้างหลังค่ะ
ป
5 6 7 8 9 10
ข้างหลัง แม่ออกมาคุยตรงนี้แม่นางรอถ่ายอยู่ <laughs> อิ๊วโอเค โอเค เหลือน้องจาตากล้องคนสำคัญ เอาทีหลังเพื่อนตลอด
ขออยู
ไม่เป็นไรเอากล้องแม่ได้อยู่กล้อง่แม่ได้อยู่ไม่เป็นไรไปน้องจาเข้าไปเล่ย
คู แฟนเพลง
แม่
เอากล้องแม่ได้อยู่
ไม่เคยคิดว่า
ไม่เป็นไรแม่นางเอาที่แม่นี่โอเคได้แล้วนะ
เก่ง หรือดัง กว่าใคร
โอเคเอาถ้าจะหอมก็หอมค่ะ
ใคร พระคุณผู้ฟัง
<laughs> เออ โอเค อันนึงโอเคน่ารักมากลูกชายแม่
เท่านั้น ยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ
ได้ไม่มีปัญหาไป
ให้ผมดัง
น้องจาก่อนเดี๋ยวน้องจาก่อน
มา
น้องจาก่อนนะคะ
ขอ องค์เทวา
โอ้ยน่ารักมาก <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัย
โอเค
ให้ท่าน
ได้เลย
เถิดนา
โอเค <laughs>
ขอจงเชื่อใจ
โอเค น่ารักมาก
ไว้
แม่ถ่ายวิดีโอให้คนอื่นถ่าย
เถิดนา
ถ้าจะถ่ายก็
ตราบชั่วชีวา
ได้
ไม่ลืมแฟน
เออ ถ่ายวิดีโอให้เพราะว่าแม่ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะถ้างั้นน้องจามาถือก็ได้วิดีโอแม่นี่
เพลง
โอเค อ่ะเข้าไปเล ยค่ะ <laughs> โอเคได้อยู่ น่ารักมากครับ
ขออยู่ คู่แฟนเพลง
แม่เป็นกำลังใจให้ทุกเส้นทางนะคะ
ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู
คนเก่งและคนหล่อคนน่ารักข้องแม่
ฟัง
ขอก่อนค่ะ
เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ
ส่งไว้กับแม่แตนอันนี้มาให้ตะโกน
ให้ผมดัง มา
มากเลยนะ
ขอ องค์เทวา
ความสุขของแม่แล้วก็
สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่
รอยยิ้มของพวกแม่ๆทุกคนครับ
คุ้มภัยให้ท่าน
หนูคือความสุขของแม่ๆทุกคน
เถิดนา
แม่โทรศัพท์อยู่ที่หนู
สิ่งที่หนูต้องทำคือดูแลสุขภาพให้แข็งื่แรง
ขอจงเช อใจ
จะได้สร้างความสุขให้กับแม่ๆไปนานๆ
ไว้ เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ ลืมแฟนเพล
อย่าล้มเรื่อง
ง กราบลงกลางตักกราบลงกลางใจของพี่ของน้องครับผม
แม่ให้พ่อจ๋าถ่ายให้
ดีใจหลายที่พี่น้องมาหาหลายครับ
เออแม่ละตีแม่ละตีฝากกล้องหน่อย ฝากถ่ายลูกชายนะเดี๋ยวจะไปถ่าย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นกนะครับ
ถ่ายแล้วว่าไม่ได้
ถ่ายไปเลยนั่นแหละถ่าย
นกขออนุญาตพาพี่ไส้ครับซึ่งผมมีเพื่อนเป็นไอดอลครับ
ไปหาถ่ายทางโน้นอยู่มั้ง
พี่ตั้มต้องรักครับพระเอกหมายเลขหนึ่งตลอดกาล จากทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในอดีตครับขอหยิบยื่นผลงานเพลงเป็นหอดสุบาทยางครับมาแทนความคิดหอดคิดถึงพี่น้องด้านหน้าเวทีครับผม
น้องโลมเดินทางปลอดภัยนะเจอกันนู่นลูกมาอีกน่ะ
ขอบคุณน้องแนทและพี่บาสนะครับน้ำใจกำลังใจ
ไม่งั้นก็ปิดวง ปิดวง เปิดวงไป ลูกชวนไปงานไหลสงกรานต์อยู่
ดังๆเบาๆได้บักหลาเด้อ
อืม
แม่ลาตีจะติดตามให้กำลังใจพ่อจ๋าตลอดแม่ต๊อกจ๋าชมรมคนรักพงศกรขอเสียงหน่อย
สไตล์ ใจ ก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าแบ่ง
ไปไหนกันหมดแล้ววะ นี่ คนงามนี่ถ่ายรูปคนนี้เลย แม่
ไอทำงานเก็บเงิน
แม่ต้องถ่ายนั่นอยู่เหรอ โอ้
บน
ก็ขอกคนนี้ก็ได้วะ
ถนน ใหญ่ ไอขอสัญญาไว้
ดูแลพ่อจ๋าจริงจัง
หัวใจของไอ
เดี๋ยวเรื่องอยู่ดูแลตัวเอง
แต่เช้า ใจบอกมา
พร้อมมาดู
ไอ แลกเปลี่ยน
เจอกันเนาะ
ทอง
ไม่เคยเห็นจังเทีย
พอท่านได้ซื้อมือถือ อดออมเก็บเงิน เช้า
เอา
สู่ทนทำงานทำ
ขอโทษ
หา
ถ่ายรถใครไม่เคยถ่าย
เอง ขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว
นั่นแหละก็แม่บอกว่าแม่ไม่มา
มอสมาถ่ายให้แม่เดี๋ยวลูก มอสมาถ่ายให้แม่
แม่ ไปหาลูกชายเร็ว จะถ่ายไหม เออเดี๋ยวถ่ายให้ นะ สวัสดีค่ะแม่ที่ได้รู้จักค่ะเดี๋ยวเป็นตากล้องให้แม่ก่อนนะคะแป๊บ รอบหน้า เซ็ตไหน ได้ไม่มีปัญหา โอเค เดี๋ยวให้ไปจัดก่อน ไปจัดก่อน ไปจัดก่อนนะคะ
มีอะไร
ค่ะอันนั้นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แม่ชมรมคนรักนกพงศกรจะให้มาลัยหนูทุกรอบนะให้มาลัยหนูทุกรอบเลย รอบละ500ทุกรอบเลย ยอดมากแล้วก็ให้น้องๆแดนเซอร์ ไปปัดข้าว
ถ่ายแล้วก็ส่ง บ่เคยเห็นเคยมา
เนี่ยเขาโดนพ่อเพื่อเขาต้อง
นกพงศกรคือความสุขและรอยยิ้มของพวกเราค่ะ เมื่อใดตื่นขึ้นขันบ่ได้เบิ่งลูกซ้ายนี่กินข้าวว่าแซ่บตัว คันได้เบิ่งลูกซ้ายแล้วกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับ
ซื้อประแดกเมื่อกี้ที่กองพงกันมียังแถมมาเนี่ย
ไป
ยังแถมมาซื้อประแดกที่ค่ะ
พ่อเสียแถมเนี่ย
แต่ว่าแถมแบบ
โอประแดกยังบ่
เดียวปุกเดียวเนี่ยสุดท้าย
เอาให้ไข่มุกกลับบ้านเลย
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะคะถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับ
ปลอดบ้านเขาด้วยความปลอดภัยนะลูก
ครับแม่ขอบคุณ
เดี๋ยวแม่จะรอในกลุ่มปิดรีบเปิดกลุ่มปิด
จ้าลูก
ก็ดีใจแล้ว
จ้าก็รักลูกนี่แหละรักลูกใช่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 ก็รักลูกรักลูก
ไม่เฮ็ดก็หล่อลูกชายแม่นี่หล่อตลอดหล่อมาแต่ใดบ่เคยมาบ่หล่อจักเทื่อ ไม่มีมุมไหนที่ลูกชายไม่หล่อ
เอาหนึ่งสองหันหน้าไปทางนี้
ว่าอายคือทอดคือทอดสุบาทยาง ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปหอดน้องนางถึงบ้ นนา อยู่ไกลสำใด ใจเที่ยงที่ลีคือเก่ายังไปเฮ็ดงานสุขข่าวเกิดทอดแต่เจ้า แก้วตา หาอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวตาหัวใจน้องลาอายทอนา
แม่ไม่มา
ที่บ่ได้แบบว่า ลงว่าเป็นคนจำคนง่ายจำยากที่ดีแต่ว่า
แม่เข้าใจ คนเป็นมือ
เวลามีคนมาถามลูกแบบที่พี่อ่อนลูกตกใจเลย ลูกยางมันเสียใจแล้วลูกติดต่อไปยังไง
แม่เข้าใจนะเพราะว่าหนู
ไม่ถ้าลูกจำได้แล้วถามว่าใคร
คนเป็นพัน คนเป็นพัน
ลูกแบบอุ้ย ผู้ใดบัตรนี้จะสลับกันมากความกันหลายๆคนอยู่แล้ว
จ้ะ
นี่แม่ก็พูดแล้ว มันต้องเป็นหน้าแล้วลูกใครแต่คนอยากเป็นต้องรู้จัก
หล่อมากรู้จักอ่ะ
จำได้แล้ว
คนบ้านเดียวกัน
ใครยังใครจำได้แบบไม่แขนป้ายสื่อเส้พ่อมาตลอด เดี๋ยวอย่าลืมว่าแม่นั่นแม่นี่แม่นั่นแม่นี่จำได้
ขอให้หนูหันมาแล้วยิ้มให้แค่นั้นพอใจ
ใช่
รู้จักไม่จำเป็นต้องรู้จัก ไม่จำเป็นต้องทักทายขอให้ส่งรอยยิ้มให้แค่นี้เราก็
ไม่อยาก
ใจที่สุดแล้ว ขอเข้าใจลูกลูก พวกเราขนาดเรา FC เจอกันทุกวันยังจำกันไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ผู้ใดเนาะผู้ใดจื้อซื้อผู้ใด
จ้า จ้าแม่โต
สู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายปี เป็นจังใดพี่โชคมาบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่อะ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทาง
ไม่เห็นแน่นอน
ตัวนะครับ
จ้า
ทางปลอดภัยนะลูก